ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ วันนี้ ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ เจ้าคณะภาค 10ให้มาปฏิบัติหน้าที่แทน จึงในนาม ของพระเดชพระคุณวัดอุบลราชธานี โดยการนำของท่าน เจ้าคุณพระราชธีราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี และน้ำใจ ของญาติโยม ผู้มีความเคารพนับถือ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้มีน้ำจิตน้ำใจ ทำบุญถวายวันเกิด ให้แก่ท่าน เหมือนทุกปีที่เคยผ่านมา พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพกิติมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ อยู่ในวงการคณะสงฆ์เป็นเวลายาวนาน ทุกท่าน ก็รู้ก็ทราบกัน ไม่ว่าฝ่ายคณะสงฆ์ตลอดถึงฝ่ายญาติโยมก็ทราบ ในขณะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านมี ตำแหน่งอยู่นั้น ท่านก็ได้เพียรพยายาม ปฏิบัติหน้าที่ของท่านด้วยดีเสมอมา หน้าที่ ที่ท่านได้ รับมอบหมาย จนวาระสุดท้าย ก็คือเจ้าคณะจังหวัด นี้ในสายปกครอง ในส่วนหรือในสายปกครอง พระเดชพระคุณก็เพียรพยายาม ปกครอง ให้เกิดความสงบร่มเย็น ไม่ให้มีความกระทบกระทั่ง ระหว่างคณะสงฆ์ ท่านได้เสียสละ เพียรพยายามถึงที่สุด เพื่อรักษาลูกหมู่ลูกคณะ ให้เป็นไปตามครรลองของธรรม นี่ยังถือว่าเป็น เรื่องเล็กเป็นเรื่องปลีกย่อย แต่ในส่วนที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้เสียสละ ปรับพฤติกรรมของท่าน ให้อยู่ในกรอบธรรมวินัย มาตลอด เพื่อรักษาใจของญาติโยม พระในพระพุทธศาสนา ถ้า ท่านรูปใด ได้ พยายามรักษาศรัทธา รักษาใจของญาติโยมด้วยดีเสมอมาอย่างนี้ ญาติโยมได้พึ่งพิงบารมี ได้อาศัยคุณงามความดีของท่าน <coughs> ทำให้เราเกิดความอบอุ่น เกิดความสบายใจ อันนี้เห็นชัดเจน เพราะอาตมาก็เคยมาหาหลวงพ่อ เคยมารับใช้ <coughs> อยู่ใกล้ชิดจึงได้รู้พอสมควรในเรื่องของปฏิปทา ของท่าน พูดง่ายๆ <coughs> ไม่ว่าฝ่ายคณะสงฆ์ ไม่ว่าฝ่ายญาติโยม แม้แต่ตัวอาตมาเอง เมื่อได้มากราบหลวงพ่อทีไรมันปลื้มใจ อบอุ่นใจ เพราะเรามีความรู้สึกว่า ได้กราบผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ <coughs> หรือพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โยมอาจจะคิดว่า พระชมพระ ไอ้นี้ ให้โยมรู้สึกเอาเอง ญาติโยมผู้อยู่ใกล้ชิด ก็จะทราบว่าปฏิปทาหลวงพ่อเป็นอย่างไร ในส่วนที่ท่านรักษา น้ำใจหรือรักษาใจของญาติโยมนั้นเป็นส่วนที่ สูงสุด เพราะพระพุทธองค์ก็ยกย่อง จนบอกว่าพระประเภทอย่างนี้ <coughs> ให้พุทธศาสนิกชนยกย่องว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นพระที่เราควรกราบไหว้ เป็นพระที่เราควรยกย่องเคารพนับถือ เพราะการเคารพยกย่องนับถือ <coughs> เกิดขึ้น จากจิตใจของญาติโยมเอง เมื่อลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเรียกว่าบุญเกิดขึ้นในใจของญาติโยม ญาติโยม ก็เท่ากับว่า ได้มีพระเถระผู้ใหญ่ ให้เราได้เคารพนบน้อม เราก็เกิดความอบอุ่นใจเบิกบานใจ นึกถึงหลวงพ่อ เราก็สบายใจ ได้เข้ามาใกล้ๆก็ยิ่งเกิดความอบอุ่น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อ พระเทพกิตติมุนีของเราของชาวจังหวัดอุบลราชธานี จึงถือว่าเป็นพระ ที่พวกเรา กราบแล้ว ชื่นอกชื่นใจเบิกบานใจดังกล่าว อย่างที่ คณะสงฆ์ได้มาแสดงออก นอกจากจะแสดงออก ในด้านจิตใจแล้วยังมีวัตถุปรากฏให้เห็นเรียกว่าอามิสบูชา มีผ้าไตรมีซอง จะใส่มากใส่น้อยหลวงพ่อท่านไม่ได้ถือ ขอให้โยมได้นึกเข้าไปอีกว่า ดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตรจีวรปัจจัย ที่ ญาติโยมยื่น เข้าไปถวายด้วยความเคารพนบน้อมนั้น ผลก็เกิดในดวงใจของญาติโยมทุกคน วันหนึ่ง อาตมาก็เห็น เพราะวันเกิดหลวงพ่อนี่ <coughs> วันที่ 10 กันยา บอกภาษาลาวบ้านเฮามวนดีเนาะ เป็นวัน ในช่วง เขาจะไหว้พระจันทร์ อาตมาจะเอาขนมไหว้พระจันทร์มาถวายหลวงพ่อทุกปี เพราะอยู่ในช่วงนี้พอดี และวันนี้ก็มาถวาย2 กล่อง กล่องสวยด้วย อาตมาไม่อยากให้หลวงพ่อฉัน เพราะมันหวานเกิน แต่จัดมานี้เนี่ย จัดเพื่อบูชาคุณ หลวงพ่อท่านจะฉันหรือไม่ฉัน แต่ท่านเห็น ว่า ญาติโยม ทั่วไปหรือคณะสงฆ์ทั้งมวล ได้ <coughs> แสดงออกอย่างนี้ หลวงพ่อท่านก็ดีใจอิ่มใจ ว่ายังมีคนเคารพนับถือ ยังมีคนคิดฮอดเพิ่น เพราะฉะนั้นจึงถือว่า เรื่องทำบุญ อายุถวายหลวงพ่อ จริงๆท่านคงไม่อยากทำหรอก เพราะอายุ 86 ท่านไม่อยากบอกใคร อายุมันมาก แต่ท่านฉลองคุณงามความดี และ อายุมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งเพิ่มบุญให้แก่ตัวเอง สร้างบุญให้แก่ตัวเอง เพราะท่าน <coughs> ได้ทำอยู่ ได้เห็นคณะสงฆ์ ได้เห็นคณะญาติโยมได้มาแสดงออกอย่างนี้นี่ ท่านก็ปลื้มใจดังที่กล่าวไปแล้ว ความอิ่มอกอิ่มใจ ปลื้มปีติยินดี ในเมื่อได้เห็นคณะสงฆ์ ในเมื่อได้เห็นคณะญาติโยม มา แสดงออกในลักษณะอย่างนี้ เป็นยาอายุวัฒนะ สำหรับหลวงพ่อ ท่านเห็นพวกเรามานี่ ท่านก็ปลื้มใจดีใจ การปลื้มใจดีใจ ของหลวงพ่อนั่นแหละ เป็นยาอายุวัฒนะ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อท่านไม่ได้ต้องการอย่างอื่น ท่านต้องการยาอายุวัฒนะ ท่านได้ทำบุญสุนทาน เพิ่มเติมบารมีขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเรามาวันนี้ จึงมาด้วย ดวงใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มาเพิ่มเติมเสริมบารมีให้หลวงพ่อใหญ่เรา ได้มีอายุยิ่งยืนนาน เพื่อจะได้เป็นขวัญของพวกเราชาวอุบลสืบไป อาตมาชอบใจท่านหนึ่ง ดังทั่วโลก คืออดีตประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลา ผู้นำทั่วประเทศ จะหลั่งไหลไปหาเนลสันแมนเดลาที่แอฟริกา ทำไม เรามองในแง่การเมืองก็ได้ มองในแง่ของคุณงามความดีก็ได้ พอดี ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ไป บารักโอบามา ไปจับมือกับเนลสัน ไปแสดงความชื่นชมยินดี ในคราวที่ทำบุญอายุ ดูเหมือนจะครบ 90 ท่านบอกกับ ประธานาธิบดี บารักโอบามา ผมจับมือกับท่านแล้วผมจะไม่ล้างมือ มีความหมายยังไงเลยไหม ผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่จับมือกัน แต่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ จับมือประธานาธิบดีบารักโอบามา เพราะว่าจับมือท่านแล้วผมจะไม่ล้างมือ คือถ้าจับมือกับประธานาธิบดีประเทศลาวก็อาจจะล้างมือ หรือประธานาธิบดีกัมพูชากัมพูเดียก็อาจจะล้างมือ อันนี้ภาษาการเมือง เพราะฉะนั้นที่พูดให้ฟังอย่างนี้ให้รู้ว่าหลวงพ่อเราเนี่ย ก็เหมือน ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อ ชาวสังคมต่อชาวโลก หลวงพ่อไม่ได้ บำเพ็ญประโยชน์ในลักษณะนักการเมือง แต่หลวงพ่อเราบำเพ็ญประโยชน์ ในฐานะเป็นพระในพระพุทธศาสนา การรักษา ศรัทธาของญาติโยม การ รักษาจิตใจของญาติโยม เป็นเรื่องไม่ใช่ง่ายนะโยม หลวงพ่อบวชมานี่ไม่รู้กี่ จะ70 พรรษาไปแล้วมั้ง ให้โยมนึกถึง อาตมานี่50 กว่าพรรษาบวชมา หรือเจ้าคุณหลายท่านเจ้าคุณอยู่นี่ การที่อยู่เป็นพระ มายาวนานอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ท่านก็อยู่ได้เพื่อพระพุทธศาสนา บำเพ็ญตนเพื่อพุทธศาสนิกชน จะเหนื่อยจะยากลำบากเพียงใด ก็ต้องสู้ ถูกด่าเหมือนหมูเหมือนหมา ก็ต้องทน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อใหญ่เรา มีทั้งคนด่า มีทั้งคนชม แต่มาถึงวันนี้คงไม่มีใครด่า เพราะหมด ท่านมาเป็นที่ปรึกษา หากจะด่าก็ด่าในความเป็นเจ้าอาวาส อาจจะไม่ถูกใจโยมบ้าง ก็ด่าเข้าไป ถึงไงท่านก็ไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียงเพราะท่าน มีเจตนารักษาพระพุทธศาสนารักษาวัด เพราะฉะนั้นจึงได้เห็นว่า หลวงพ่อเรา ก็มีความเสียสละโดดเด่นเหมือนเนลสันแมนเดลา ญาติโยมมากราบ หรือพวกอาตมามากราบท่าน ก็ไม่มีใครคิดจะไปล้างมือ มีแต่จะเอาหัวเอามือไปลูบหัวเพราะได้กราบพระเถระผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นขอ ให้ญาติโยม ได้มีความรู้สึกสำนึกว่า พระเถระผู้ใหญ่เราอยู่ในขณะนี้ระดับนี้ ก็มีหลวงพ่อเรารูปเดียว อายุ 86 เป็นประมุข ของ คณะสงฆ์เป็นประมุข ของญาติโยม เดี๋ยวอาตมาไปยกหลวงพ่อว่าเป็นประมุข เดี๋ยวการเมืองมาเล่นงานอาตมาอีก มันยังไม่รู้ความหมายคำว่าประมุข มันจะฟ้องกันอยู่พวกการเมืองเนี่ย ด่ามันเองก็ดีในการเมืองเนอะ มันไม่รู้เรื่องอีหยัง เพราะฉะนั้นให้ญาติโยมเนี่ย มาหาหลวงพ่อคู่มือเด้อ มีหยังแซ่บๆก็ให้นึกถึงหลวงพ่อใหญ่ได้ไหมคืออาตมาเนี่ย เวลาได้ขนมแซ่บๆนึกถึงหลวงพ่อ บ่แม่นขัดถวายเฉพาะขนมไหว้พระจันทร์หรอกขนมอื่นก็เคยทำมา พวกเกาลัดเกาเลิกอะไรอย่างต่างๆคิดฮอดเพิ่นนึกถึงเพิ่น ก็ ให้ลูกศิษย์ไปซื้อมาว่าจะไปหาหลวงพ่อ เพราะมันอยู่ไกล เพิ่นก็อยากไปหาอาตมาอยู่นี่ ไปก็บ่ว่าหรอกอาตมาถวายตั๋วเครื่องบินให้ เพิ่นก็อยากไปอยู่แต่ว่า มันเกี่ยวกับเรื่องหมอ เพิ่นก็เลยไปพ่อมาได้ เพราะฉะนั้น ได้ยังแซ่บๆให้นึกถึงเพิ่น เฮามาเอาบุญกับหลวงพ่อเพิ่นฉันบ่หลายดอก แต่เพิ่นได้เห็นหน้าพ่อออกแม่ออกเนี่ย เพิ่นจะได้ดีใจ ว่าลูกศิษย์ลูกหา ยังระลึกนึกถึงเพิ่น เหมือน คุณโยมวิโรจน์เนี่ย พ้นจากหน้าที่แล้วมาเล่าให้อาตมาฟังเมื่อกี้นี้ ผมอยู่กับวัดหลวงพ่อผมจะไม่ไปไหน ไม่เอาอย่างอื่นจะอยู่กับวัดอาตมาก็เลยบอกว่าดี ให้ไปช่วยเถอะ ไปช่วยเจ้าคณะจังหวัด ไปช่วยวัดไหน ที่เดือดร้อน ถ้ามีโยมมีเจตนาอย่างนี้เคยเป็นผู้ใหญ่ใน เมืองนี้แล้วเนี่ยถ้าเข้าไปช่วยวัดช่วยวา ก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อวัดวาศาสนา เพราะฉะนั้นจึงขอฝากญาติโยมทุกคนว่า ให้ได้ช่วยวัดช่วยวาช่วยศาสนา ในขณะที่หลวงพ่อท่านยังอยู่นี่เนี่ยอยากให้ญาติโยมมีความใกล้ชิดอยากให้ญาติโยมจะได้ห่างไกล ให้มาเช้ามาเย็นยิ่งดีมาทำวัดสวดมนต์ ให้หลวงพ่อท่านได้ยินเสียง ท่านก็ได้ปลื้มใจ เป็นการช่วยต่ออายุให้หลวงพ่อ เพิ่มเติมเสริมบารมี แต่หลวงพ่อท่านไม่ชอบโยมทะเลาะกัน โดยเฉพาะโยมในวัดเนี่ย ทะเลาะกันกับพระพระทะเลาะกันกับโยมหลวงพ่อท่านไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็น เป็นการบั่นทอนอายุท่านเป็นการ รบกวนจิตใจท่านสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อวัด ค้ำจุนวัดให้เจริญงอกงาม ให้ญาติโยมเข้ามาช่วย เพราะวัดนั้นก็เป็นวัดของโยมอยู่แล้วให้มาช่วยกันมากๆญาติโยมมาช่วย ในลักษณะดังกล่าวนี้ ยิ่งกว่าดอกไม้ในแจกันทองที่โยมยื่นถวายหลวงพ่อ ให้ญาติโยมเอาศรัทธาบริสุทธิ์มาทำประโยชน์ให้แก่วัดนี้ นั่นแหละเป็นรางวัล เป็นของขวัญวันเกิดของหลวงพ่อที่ดีที่สุดพระพุทธองค์ก็ชมและก็ยกย่องในลักษณะดังกล่าว วันนี้ในนามของพระเดชพระคุณ เจ้าคณะภาค 10ก็ใช้ว่าเวลามาพอสมควร ก็ขอยุติการกล่าวสัมโมทนียกถาไว้เพียงเท่านี้ ขอให้คณะสงฆ์ และคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชน รวมจิตรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ขอพรจากพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และหลวงพ่อพระประธานพระเจ้าใหญ่อินแปลงในพระวิหารนี้ ได้ประทานพร ดลบันดาลให้หลวงพ่อ พระเดชพระคุณพระธรรมพระลูกเป็นธรรมเล็ก พระเทพกิติมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นมิ่งมงคลของลูกศิษย์ลูกหา สิ่งใดที่พระเดชพระคุณปรารถนาก็ขอให้ลุกถึงสิ่งนั้นสมดังเจตนาจงทุกประการ และขอพรทั้งมวลนี้จงได้ดลบันดาลให้ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ จงปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบธรรม ก็ขอให้ท่านได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ